It to culminate in some pomp and circumstance.
แม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นไปรับใบประกาศบนเวที ไม่ได้โยนหมวกหรือว่าไม่ได้ฉลองร่วมกับเพื่อนๆในวันสำเร็จการศึกษาเหมือนกับปีอื่นๆ แต่เหล่าบัณฑิตจบใหม่ในสหรัฐค่ะ ก็มีเหล่าคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรีนะคะแมทธิวแมคคอนเฮฮิวจ์แจ็คแมนแล้วก็คาร์ดี้บีค่ะ มาร่วมอวยพรและให้คำแนะนำแก่เหล่านักศึกษาจบใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่โลกแห่งการทำงาน งานนี้ได้ Facebook ค่ะ มาช่วยจัดพิธีจบการศึกษาออนไลน์ ภายใต้ชื่องาน Graduation สองพันยี่สิบ บรรดาเหล่าคนดังที่มาร่วมไลฟ์ในงานจบการศึกษาก็ฝากข้อคิดให้กับบัณฑิตใหม่หลายอย่างนะคะ อย่างแมทธิวแมคคอนเฮเนี่ยที่บอกว่าการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเธอกำลังจะมาถึงในอนาคต และการเรียนจากประสบการณ์จริงก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ส่วนคาร์ดี้บีนะคะแรปเปอร์สาวแซ่บคนนี้บอกว่าอย่าให้โคโรนาไวรัสมาทำลายช่วงเวลาพิเศษของพวกเธอ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นหลังจากนี้ โดยนอกจาก Facebook แล้วนะคะ YouTube ค่ะ ก็ยังเตรียมที่จะจัดงานในลักษณะเดียวกันด้วย ใช้ชื่องานนะคะว่า Dear Class of สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่เตรียมคนดังมากมายเลยนะคะ มีทั้งบารักแล้วก็มิเชลโอบามา เลดี้กาก้าก็จะมาด้วย รวมถึงวง K-pop ชื่อดังค่ะ บี ที เอส จะมาร่วมกล่าวอวยพรให้กับเด็กที่จะจบการศึกษาในปีนี้ด้วยค่ะ
Expected it to culminate in some pomp and circumstance.